สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเมษลัคนาเมษแล้วก็ราศีเมษนะคะ คุณสามารถฟังได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปประจำเดือนเมษายนนะคะ 2567 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสถานการณ์ของเพื่อนๆชาวเมษจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ก่อนอื่นแม่หมอขอเวลาสัก 10 วินาทีนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบกลิ่นกุหลาบเป็นพิเศษนะคะ ช่องของแม่หมอก็จะมีน้ำหอมมหาเสน่ห์กลิ่นกุหลาบค่ะ กุหลาบขาว กุหลาบแดงแล้วก็กุหลาบชมพูนะคะ ความหอมระดับพรีเมียม กลิ่นหอมติดทนนานนะคะ แล้วก็ละมุนมากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจรายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ ไปดูกันนะคะว่า 2 สัปดาห์นี้ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวเมษกันบ้าง ขอดูใต้สำรับนิดนึง โอ้โห 9 เหรียญนะคะ เอาละ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยนะคะ ความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จ แล้วก็ รู้สึกอิสระทางการเงิน หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เหมือนจะมีใครนะคะ คือมันเหมือนกับว่าคุณจะได้เจอแบบใครบางคนเนี่ยเข้ามาเปย์ชีวิตของคุณด้วยนะ การเงินของคุณเนี่ยจะดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา เข้าขั้นเศรษฐีกันได้เลยล่ะ ไม่รู้ล่ะว่าจะมาในทิศทางใดก็แล้วแต่นะคะ เอาเป็นว่าการเงินของคุณเนี่ยดีเวอร์วังอลังการ อยากจะใช้อะไร อยากจะเปย์อะไรให้กับตัวเอง หยิบจับอะไรนะคะ มันก็ดูเหมือนจะมีความสุขไปหมดเลยนะ <laughs> คะ คือ คำว่าหยิบจับอะไรก็คือว่า คุณมีเงินมีทองอยู่แล้วล่ะ เงินมันเข้ามาเนี่ย คุณจะหยิบอะไร คุณจะใช้อะไร คุณอยากได้อะไร คุณมีเงินซื้อนะคะ ให้กับตัวเอง ได้แบบอิสระเสรีเลย ในช่วงนี้ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ ไม่รู้แหละว่าคุณจะรวยนะคะ ในเรื่องอะไร ก็เราก็มาดูกันนะคะ ได้ไพ่3ถ้วย ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความสุข การได้เฉลิมฉลอง การได้เจอเพื่อนเก่า หรือการได้ไปงานอะไร งานเฉลิมฉลอง งานสังสรรค์ งานร่วมแสดงความยินดีกับผู้อื่นก็ได้ กับเพื่อนๆก็ได้ หรือคุณนี่แหละอาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้น แล้วก็มีงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองนะคะ ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ได้ยินดีปรีดา หรือบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ ใครบางคนอาจจะขอคุณแต่งงาน แล้วก็อาจจะเฮนะคะ เฮได้มีงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองตรงนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะนะคะ ชาวเมษ ได้ไพ่พระนะคะ คือถ้าเราจะมองในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ยใครที่คบหากันมานานเนี่ยคือจริงๆคุณมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีนะ คนที่คุณคบหาอยู่เนี่ยถึงเวลาแล้วที่เขาจะมา สู่ขอคุณ จัดงานแต่งงานตามประเพณีนะคะ ปลดล็อกชีวิตของคุณเลยล่ะ ใครที่กำลังคบหาอยู่นะคะกับชาวธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกรเตรียมเฮได้เลยนะคะเขาคนนั้นนะคะจะเข้ามาเป็นสายเปย์ให้คุณเลยบางครั้งคุณอาจจะโชคดีอาจจะได้แฟนที่เขาเปย์คุณหนักมากแล้วก็มานะคะมาเซอร์ไพรส์คุณก็เป็นไปได้เหมือนกันนะถือว่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณเลยแหละนะคะไพ่พระขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่ดีงาม นะสิ่งที่ดีงามทำให้คุณ อยู่ในกฎระเบียบหรือในประเพณีในความดีงามนะคะมันมีเรื่องที่น่ายินดีปรีดาที่ถูกต้องและงดงามที่สุดเกิดขึ้นกับคุณค่ะชาวเมษอู้ดีใจจังเลยนี่ Six of Pentacles นะคะ6เหรียญ <laughs> โชคดีในเรื่องของการเงินจริงๆนะคะ คุณคาดหวังอะไรในเรื่องของการเงินไหมคุณคาดหวังที่จะ เหมือนกับได้รับเงินรับทอง ที่คุณควรจะได้รับอ่ะเช่นในเรื่องของการทำงานเนี่ยถ้าสมมุติว่าก่อนหน้านี้นะคะก่อนหน้านี้เนี่ย คุณลงทุนการทำงานคุณลงทุนทำงานไปแล้วคุณอาจจะการเงินการทองเนี่ยอาจจะยังติดขัดนะอาจจะยังติดขัดอาจจะยังไม่ได้ผลกำไรหรือการเงินเนี่ยไปจมอยู่นะคะไปจมอยู่กับธุรกิจการงานใดๆก็แล้วแต่นะคะในเดือนเมษายนเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกต้องและดีงาม คนที่เขา เอาเงินของคุณไปเงินคุณจมไว้กับ กิจการนั้นกิจการนี้ คุณจะได้รับเงินของคุณนั้นกลับคืนมาในเดือนเมษายน หรือบางทีเกิดในเรื่องของการแต่งงานขึ้นมาเนี่ยคุณก็จะได้สินสอดทองมั่นที่แบบว่าโอ้โหเขาจะมายินดีปรีดาให้กับคุณเลยนะแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องไป อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องไป จ่ายเงินก็ได้เช่นในเรื่องของการแต่งงานการมั่นหมายคือคุณอาจจะได้ เจ้าสาวนะคะที่คุณจะต้องลงทุนลงแรงไป ทำทุกอย่างเนี่ยให้ถูกต้องตามประเพณีก็ได้อันนี้ถ้าเป็นในมุมของความรักนะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจเนี่ยเอาเป็นว่าคุณจะได้รับเงินรับทองของคุณเนี่ยที่คุณรอคอยเนี่ยกลับมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ย ถ้าสมมติว่าคุณเชื่อนะในเรื่องของจิตศรัทธาแรงศรัทธาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุณเคารพนับถือ ช่วงนี้ถ้าคุณมีเวลาเนี่ยคุณไปขอพรคุณไปขอ ให้เกิดผลสำเร็จในชีวิตของคุณ คาดหวังสิ่งใด อยากให้สิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย คุณไปขอนะ คุณก็จะได้ อันนี้เป็นตามความเชื่อแล้วก็ตามความศรัทธานะ เพราะว่าไพ่ Judgment เนี่ยก็ขึ้นมาบอกเพื่อนๆชาวเมษเลยว่า ผลแห่งการกระทำความดีที่คุณเคยทำมานั้นนะคะ จะส่งผลให้คุณเนี่ยเกิดความโชคดีมากๆในเดือนนี้ คือถ้าที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำดีมาตลอด คุณคิดดี คุณทำดี คุณปรารถนาดีมาตลอดเนี่ย คุณทำบุญทำทาน คุณบริจาค สร้างบุญสร้างกุศลมาตลอดเนี่ย ในเดือนนี้นะคะ ผลแห่งการกระทำความดีถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะไม่ได้แบบ ทำความดีหวังผล แต่สุดท้ายแล้วถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้หวังถึงเวลานั้นนะคะ สิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นกับคุณเนาะ เพราะไพ่ Judgment เนี่ยเป็นไพ่ในเรื่องของโชคชะตา โชคชะตาที่เราได้กำหนดไว้ให้กับตัวเองนั่นแหละ ก็คือการกำหนดให้กับตัวเองก็คือการที่เราทำดี มันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดขึ้นมาจากตัวของเราเอง เราก็จะได้รับผลแห่งความดีนั้นกลับคืนมานะคะ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่ รู้สึกว่าการเงินของคุณเนี่ยพลิกฟื้นจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ นั่นราชินีเหรียญขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึง นะความมั่งคั่งความร่ำรวย เศรษฐีคุณจะได้ไปนั่งอยู่ในบัลลังก์การเงินการทองของคุณชีวิตของคุณเนี่ย คือต้องบอกนะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้นะว่าคุณเจอกับสถานการณ์ใดมาบ้างนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเราเปิดไพ่ทั้งหมดเลยเนี่ย 15 ใบเนี่ย เราก็จะได้รู้เรื่องราวของคุณที่ผ่านมาด้วยนะ ไพ่อาจจะบอก แต่ตอนนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนเมษายน คุณจะรวยค่ะ รวยไม่ใช่รวยธรรมดานะคะ 9 เหรียญราชินีเหรียญ คุณรวยมากๆด้วย มากจริงๆค่ะ มากจนคุณต้องตะลึงอะ อะไรอีกคะที่ไพ่อยากจะบอก เพราะว่าเราจะเปิดไพ่กันประมาณ 15 ใบเนาะ เห็นไหม เราบอกแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณต้องเจอกับอะไรบ้าง ปัญหาอุปสรรครอบด้าน ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกมืดแปดด้านในชีวิต หาทางออกในชีวิตไม่เจอ เหมือนถูกอยู่ในกรงขังอะ มันไม่มีทางออกอะ แต่จู่ๆเนี่ยสิ่งที่ดีงามมันเกิดขึ้น อันนี้ต้องบอกเลยว่านะคะว่าตามบุญตามวาสนาตามแรงกรรม ตามแรงบุญแรงกรรมที่คุณเคยได้กระทำเอาไว้ มาช่วยเปิดทาง มาช่วยเปิดโชค มาช่วยเปิดโชคชะตาของคุณ มันพลิกผันแบบที่คุณเองก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะพลิกผันได้ยังไง มันเป็นเรื่องที่คุณไม่สามารถคาดเดาได้เลยนะคะ เพราะมันเป็นในเรื่องของ บุญและกรรม บทที่มันจะโชคดีอะไรอะไรมันก็ดี อะไรอะไรมันก็ดีงามหมด โอ้โห เงินที่คิดว่าไม่มีทางที่จะได้คืน ก็ได้กลับคืนมา หรือบางทีเนี่ยชีวิตของคุณพลิกผันอาจจะเป็นเพราะว่า คนที่คุณคบหาอยู่เนี่ยเขาเนี่ย รักคุณนะคะเขายอมทุ่มเทเปทุกอย่างให้กับคุณ ดูแลชีวิตของคุณได้เป็นอย่างดีอันเนี้ยมันก็ได้เช่นกัน หรือถ้าคุณเป็นผู้ชาย มันก็ไม่แน่คุณอาจจะได้เจอเศรษฐีนีก็ได้ใช่ไหมคะคุณอาจจะได้เจอเศรษฐีนีที่เขาแบบเขาก็รักคุณเขาก็เอ็นดูคุณเขาก็ถ้าคุณรักแล้วก็ซื่อสัตย์จริงใจกับเขารักเขาจริงๆเนี่ย เขาก็สามารถที่จะดูแลชีวิตของคุณได้นะคะมันเกิดขึ้นได้หมด ไม่จำเป็นต้องผู้ชายดูแลผู้หญิงดูผู้หญิงก็ดูแลผู้ชายได้คือไม่ได้หมายความว่ามันจะ ไม่ได้หมายความว่า คือสิ่งนี้มันอาจจะไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดีแต่ว่าบนโลกใบนี้ มันก็มีเรื่องราวตรงนี้เกิดขึ้นคือเข้าใจในสถานการณ์ในชีวิตของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วถ้าคนคนหนึ่งเขามีเงินทองเยอะแยะมากมายเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปใช้อะไรเนี่ยถ้าเขาจะอุปถัมภ์คนคนหนึ่งที่รักเขาที่อยากจะอยู่เคียงข้างเขาอยากจะดูแลเขาเขาก็สามารถให้การเงินการทองกับคุณได้และการที่จะอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งที่มั่งคั่งร่ำรวยเขาก็อาจจะเปิดโอกาสดีๆให้คุณได้ทำธุรกิจการงานช่วยเหลือการงานเขาไม่ได้หมายความว่าโอ้เขามาแบบทุ่มเทให้คุณแล้วก็เลี้ยงคุณอะไรแบบนั้นก็คือไม่ใช่นะคะคือทุกอย่างแหละมันก็ต้องมีอะไรที่แบบ ไม่ให้เกิดคำติฉินนินทาเขาอาจจะทำให้คุณเนี่ยทำธุรกิจอะไรบางอย่างช่วยเขาอันนี้ก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะแต่มันเกิดความโชคดีตรงที่ว่าเธอคนนั้นเขาก็อาจจะเอ็นดูคุณ นะคะ เปิดโอกาสดีๆให้กับคุณค่ะ Five of Cups พอเราพูดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะเพื่อนๆชาวเมษคือต้องบอกว่าคุณเองเนี่ย ล้มเหลวในชีวิตล้มเหลวในธุรกิจการงานล้มเหลวในชีวิตรักเนี่ยมาก็หนักหนาสาหัสพอสมควรเหมือนกันนะคะ บางครั้งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่คุณอาจจะเคยท้อแท้เสียใจจนคุณไม่อยากที่จะอันนี้จริงๆนะบางคนอันนี้กรณีบางคนนะไม่อยากจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้คือรู้สึกได้ถึงขนาดนั้นเลยนะ บางครั้งใครจะมาบอกกับคุณว่าเอาหน้าสู้ๆเถอะยังมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะอะไรที่สูญเสียไปอะไรที่มันล้มเหลวเนี่ยลุกขึ้นใหม่แต่บางครั้งคุณไม่อยากฟังเพราะว่ามันมองไม่เห็นภาพนั้น แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ผ่านช่วงเวลานั้นมาได้มันหนักเหลือเกินนะคะมันหนักมากอาจจะไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกของคุณนะคะ คุณยังเก่งนะคุณยังแกร่งที่คุณยังฝ่าฟันสถานการณ์นั้นมาได้สุดท้ายแล้วนะคะความสำเร็จมันก็เกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าคุณ บอกกับตัวเองว่าสู้ โอเคคนอื่นที่บอกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีผลอะไรเพราะว่ามันก็เป็นคำพูดที่ใครก็พูดได้สู้ๆนะ แต่ว่าตัวของคุณเองนั้นบอกให้ตัวของคุณนั้นสู้ นั่นแหละมันคือพลังที่เกิดจากตัวของคุณเองนะคะ ชาวเมษ สุดท้ายแล้วความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณ คำว่าสู้ คุณจะได้มงกุฎที่ปลายดาบ ชัยชนะแล้วก็ความสำเร็จ เพราะว่าตัวของคุณเองค่ะ แล้วก็คุณสามารถประคับประคอง ความล้มเหลวในชีวิตของคุณเนี่ย เดินทางมาถึงตรงจุดนี้ที่คุณได้สิ่งที่คุณควรได้กลับคืนเข้ามาในชีวิต นะคะ และนี่ก็คือรางวัลแห่งชีวิตของคุณค่ะชาวเมษ คุณอาจจะได้บ้านใหม่ ได้ที่อยู่ใหม่ ได้ตึกได้คอนโด หรือที่อยู่ที่อุดมสมบูรณ์ ความสุขนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยคือ emotion ของความสุข ที่สุด รางวัลชีวิตที่คุณฝ่าฟันมา เหน็ดเหนื่อยมาฝ่าฟันมา ก็ไม่แปลกถ้าคุณจะได้รางวัลชีวิต ที่ดีงามขนาดนี้ ก็สมควรที่จะได้รับนะคะ ได้ราชินีไม้เท้า ในเดือนเมษายนเนี่ย มันจะเกิดการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในธุรกิจการงานของคุณ การเริ่มต้นใหม่ การก้าวใหม่จะมั่นคง สิ่งที่คุณหวังเอาไว้นะคะ หวังว่าจะให้ธุรกิจเป็นแบบนี้ ไปในทิศทางแบบนี้ การเริ่มต้นใหม่ของคุณจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ คุณจะทำมันสำเร็จด้วย ในอนาคตของคุณค่ะ คุณจะกลับมายิ่งใหญ่ คุณจะกลับมาพังงาดในธุรกิจของคุณอีกครั้งหนึ่ง ตราบใดที่คุณยังมีความหวังณปัจจุบันนี้เราก็ไม่รู้ว่าณตอนนี้คุณอยู่ใน step ไหน step นี้ step นี้หรือ step ที่ลุกขึ้นมาได้แล้ว คุณบอกให้ตัวเองสู้ได้แล้วนะคะ แต่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนเมษายนนี้ราวกับปาฏิหาริย์เลยค่ะ 5เหรียญนะคะ ตัวของคุณเองเนี่ย ณ ตอนนี้เนี่ยที่ไพ่กำลังบอกว่าคุณกำลังจะเป็น9เหรียญเนี่ยกำลังจะมั่งคั่งร่ำรวยกำลังจะอิสระทางการเงินเนี่ยบางคนนะ คือมันเหมือนกับว่าเงินเนี่ยเงินที่ทำธุรกิจมา โอเคตัวของคุณคุณได้ไพ่9เหรียญคุณอาจจะเคยมั่งคั่งนะคุณอาจจะเคยร่ำรวยคุณอาจจะเคยมีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมา แต่บางทีเนี่ยคุณอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่บางครั้งการเงินของคุณเนี่ยมันไปจมคุณอาจจะโดนโกงคุณอาจจะโดนหักหลังจนทำหรือการช่วยเหลือของคุณคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือก็เป็นไปได้ใจดีแล้วก็ช่วยเหลือแล้วก็เห็นใจคนอื่นเนี่ย จนตัวของคุณเองเนี่ยแทบไม่เหลือเงินติดกระเป๋าเลยแทบไม่มีเงินเหลือที่จะกินข้าวเลยก็ได้นะ5เหรียญเนี่ยนะคะขนาดนั้นเลยนะ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณช่วยเหลือความดีที่คุณช่วยเหลือไปเนี่ย มันเห็นผลคือจักรวาลเนี่ยก็คงจะเห็นใจในโชคชะตาของคุณด้วยนะ ในความที่คุณเป็นคนดีคิดดี นะคะ ก็จะ ทำให้คุณเนี่ยได้กลับมาพลิกฟื้นได้อีกครั้งหนึ่ง เนี่ยจาก 5 เหรียญเป็น 7 เหรียญเลย เหรียญขึ้นมาเต็มเลย นั่นหมายความว่าเพื่อนๆชาวเมษคะ บอกได้เลยนะคะว่าในเดือนเมษายนเนี่ยเป็นเดือนที่ สิ่งที่คุณลงทุนเอาไว้แล้วเนี่ยมันเกิดผลกำไรงดงาม ออกดอกออกผลผลิบาน เงินเก่าๆ เงินที่มันจมหายไปอะไรหายไปเนี่ยมันฟูขึ้นมา มันเด้งขึ้นมานะคะ คุณจะได้รับเงินกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยทุกทิศทุกทางการเงินของคุณพลิกผันในแบบที่โอ้โหมัน รวยอะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงคือรวยนะคะ รวยจริง โอ้โห 10 ดาบนะคะ กว่าจะรวยขึ้นมาได้ กว่าจะพลิกผันขึ้นมาได้ เจ็บไปเยอะ โอ้โหโคตรเจ็บเลยนะ เจ็บไปเยอะ แทบจะเอาตัวไม่รอด แทบจะกระอักเลือดเลย ไม่รู้หรอกว่าคุณเจออะไรมารู้แค่ว่า กว่าจะ ผ่านสถานการณ์นี้มาได้ ทุกข์ใจ ท้อใจ เสียใจ จนรู้สึกว่า มันจะไปต่อได้ยังไงชีวิต แต่ขอให้คุณได้รู้ว่าสิ่งนั้นนะมันจบแล้วนะ มันจบแล้ว เจ็บมาเยอะเหนื่อยมาเยอะแล้ว น่าจะเป็นบทเรียนชีวิตให้กับคุณด้วยนะ 10 ดาบกับ 6 เหรียญเนี่ย คุณจะช่วยเหลือใคร แม้กระทั่งคนรอบตัว แม้กระทั่งคนใกล้ชิด ญาติพี่น้องหรือใดๆก็แล้วแต่ ถ้าคุณช่วยแล้ว เขาหักหลังคุณอะ เขาทำให้คุณเจ็บป่วย เขาเห็นแก่ตัว เขาไม่สนว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไง คุณต้องพิจารณาแล้วนะ ตอนนี้หลังจากเนี้ย การใช้ชีวิตของคุณ การที่คุณจะช่วยเหลือใคร การที่คุณจะอุ้มชูใคร ก็แล้วแต่นะคะ มันอยู่ในช่วงที่คุณจะต้องตื่นรู้และพิจารณาได้แล้วว่า คุณจะต้องใช้ชีวิตของคุณยังไง ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตอีก ดูแลชีวิตของตัวเอง กลับมารักตัวเอง ได้แล้ว ประสบการณ์นั้นน่ะ มันสอนคุณอย่างแน่นอนค่ะนะคะ ชาวเมษ Seven of Swords เหมือนกับว่าเราพูดล่วงหน้าไปแล้วนะว่าที่ผ่านมาเนี่ย โอเค Judgment ที่ผ่านมา 7 ดาบ ทำให้คุณได้รู้ว่าคนที่อยู่ในชีวิตของคุณเนี่ย ใครดีกว่าคุณ ใครปรารถนาดีกับคุณ ใครหักหลังคุณ ใครทำให้คุณเจ็บปวด ใครไม่ซื่อสัตย์กับคุณ ใครคดโกงคุณ เนาะ คุณได้รู้มันทั้งหมดแหละ ในช่วงจังหวะชีวิตเนี้ย ในขณะที่คุณทุกข์ยากลำบากแล้ว ไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้ แต่ก็จะมีคนที่คุณสัมผัสได้ว่าเขาก็ยังช่วยเหลือคุณ เขาก็ยังเป็นห่วงเป็นใยคุณ เพราะฉะนั้นคุณจะแยกแยะได้เลยว่าใครที่คุณควรดีด้วยและใครที่ควรตัดออกไปจากชีวิตของคุณ มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องได้ตื่นรู้แล้วก็แยกแยะได้แล้วนะ เนาะ เพราะว่าถึงเวลาแล้วจริงๆค่ะ 7 ดาบกับ Judgment ที่คุณจะต้องรู้ว่าใครควรอยู่ในชีวิต ใครควรออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ เด็กถือดาบที่ผ่านมาเนี่ยคุณต้องรู้ตัวนะคะว่าคุณเนี่ยเป็นคนหัวดื้อ บางทีเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยอาจจะเกิดจากความดื้อของคุณด้วยนะ ไม่เชื่ออาจจะมีผู้ใหญ่หรืออาจจะมีคนที่เขาหวังดีกับคุณเขารักคุณจริงๆเนี่ยก็มีเขาอาจจะเตือนคุณว่าเนี่ย แบบนั้นแบบนี้นะแล้วคุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองเป็นคนที่หัวดื้อเป็นคนที่แบบก็ดื้อรั้นแหละ แต่เนี้ยพอมันเกิดขึ้นทำให้คุณได้ประสบกับตัวเองแล้วว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆคนนั้นเขาไม่จริงใจกับคุณจริงๆอะไรแบบนี้ค่ะทำให้คุณ คือตอนนี้คุณต้องลดความดื้อความเห็นความมั่นใจในตัวเอง อะไรแบบนี้แต่คุณต้องลดอีโก้ของคุณลงได้แล้วนะบางทีเนี่ยตัวของคุณเองเนี่ยอีโก้เยอะ คำว่าอีโก้เนี่ยมันเลยทำให้เกิดปัญหาแล้วก็อุปสรรคในการที่บางทีคุณไม่ค่อยเชื่อใครคุณมั่นใจในตัวเองแต่ก็เชื่อนะคะว่าทุกอย่างเนี่ยมันคือบทเรียนให้กับเพื่อนๆชาวเมษไปเรียบร้อยแล้วแล้วขอให้คุณได้รู้ว่า เดือนเมษายนเป็นเดือนที่คุณจะพลิกฟื้นการเงินการทองได้แน่นอนนะคะ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะธุรกิจการงานของคุณก็จะไปได้ไกลคุณจะใช้ชีวิตในแบบที่ระมัดระวังคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไงนะคะ คุณจะได้รับรางวัลแห่งชีวิตของคุณค่ะ เพราะอย่างน้อยๆถึงคุณจะดื้อแต่คุณก็ใจบุญสุนทานคุณก็ใจดีคุณก็ใจดีไปซะหมดไงนะอ่ะโอเคค่ะ ไปดูนะคะว่า คุณจะได้ไพ่พุทธานุภาพของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านใดคะ ที่จะมาเสริมบุญบารมีคุณนะคะเปิดดวงเปิดชะตาค่ะ บทสวดบูชาพระแม่ธรณีนะคะ ถ้าคุณมีความศรัทธานะก็จะเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของคุณก็ลองสวดบูชาท่านนะคะ พระแม่ธรณีนะคะจะทำให้คุณเนี่ยเกิดผลสำเร็จ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะให้สิ่งที่ดีงามกับคุณค่ะเป็นสิริมงคลในชีวิตของคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะ